พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มี สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็มีเรื่องมาพูดคุย เล่าสู่กันฟังพร้อมกับ มีเรื่องมาสอบถามด้วยแหละนะครับพี่น้องทุกท่านว่าด้วยเรื่องของการ ทำไม้โครงสร้างไม้บอนไซเนาะ พอดีว่าอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน นะครับก็ว่าด้วยเรื่องของการ ขยายพันธุ์ เอาเรื่องนี้ก่อนขยายพันธุ์ผมก็มีกิ่งพันธุ์ มะขาม ใบแคระ นะครับที่ ได้ขอแบ่งปันมาจาก ครูชัยยงนะครับผมก็นำมา ลงมือทำ แบบจริงจัง <laughs> ต้องจริงจังครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สำเร็จนะครับ นี่ก็คือเป็นผลงานที่บอกว่าเป็นชิ้นแรกครั้งแรกนะครับที่ผมได้ เสียบ กิ่งพันธุ์ของเจ้ามะขามใบแคระ นะครับเสียบติด กิ่งเท่าขี้ตาเนี่ย <laughs> เท่า ไม้จิ้มฟันเนี่ยฮะดูนะกิ่งเท่าไม้จิ้มฟันผมเสียบสองข้างสองด้าน อีกกิ่งหนึ่งติดอีกกิ่งหนึ่งไม่ติดนะครับ ก็เลยเสียบคาไว้อย่างนี้ ให้เห็นเป็นประจักษ์เลยว่าอีกอันหนึ่ง รอดอีกอันหนึ่งร่วงนะครับอันนี้คือเป็นต้นพันธุ์มะขามเปรี้ยว นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ตัดออกหรอก ปล่อยให้มัน ช่วยดึงน้ำเลี้ยงมา ทำให้ต้นมันเจริญเติบโตก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของ <coughs> การนำลงไป ปลูกในภาชนะที่ใหญ่ขึ้นแต่ตอนนี้ขอเลี้ยงไว้ในนี้ก่อน นะครับอ่ะเนี่ยติดละ หนึ่งกิ่ง นะครับว่าด้วยเรื่องของการขยายพันธุ์ อีก อันนึงอันนี้ก็เป็นมะขาม ตุ้มตอนนะครับอันนี้ยังไม่ได้จัดรากผมชำตุ้มไว้ เมื่อวันที่ นี่ผมเขียนไว้นี่แท็ก 1 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมาอันนี้ก็ ใกล้ได้จังหวะเวลาที่จะทำการจัดรากเขาแล้วแหละ ก็เดี๋ยวไว้ก่อนอันนี้ มันพิเศษตรงที่ว่า ผม ตอนเขา ใกล้ๆกับง่ามที่มันแตกออกมาสังเกตนะครับว่ามันใกล้ง่ามที่ ค่อนข้างที่จะชิดกันเลยเดี๋ยว พอมันโตขึ้นมาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันจะออกแนวไหน นะครับอันนี้คือ ตุ้มตอน อันนี้อีกแถม นี่ อันนี้ก็ เสียบจริงเสียบจังนะครับ เป็น ตอต้นโพนะครับมันออกฟูไป ไร้ทิศทางทีนี้ อารมณ์ประมาณว่าต้องการให้มันออกตามทิศทางที่ ตัวผมเองนี้ต้องการนะครับผมก็เลยจัดการเสียบซะ นะว่าหลายเดือนแล้วเนี่ย 2-3 เดือนแล้วมั้ง ติดแล้วครับแต่ว่า ผมยังไม่ได้แกะเชือกที่มัดเขาว่ามัดแผลทาบไว้แผลเสียบทาบ นะครับ ตรงนี้ผมก็คลุมฟอยล์ไว้นะครับ หุ้มพลาสติก แล้วก่อนนี้ก็คือก่อนที่จะหุ้มก็ทายาเร่งเปลือกแหละ ยาทาแผลไม้ แล้วก็หุ้มด้วย ถุงพลาสติกประมาณนี้แล้วก็หุ้มฟอยล์ ถามว่าติดไหมติดแน่นอนครับติดชัวร์เพราะว่า ยอดเดิน นะครับแตกสล่างออกมาเลยทีเดียว ตรงนี้ คือ ว่าไปแล้ว ผมก็ได้กิ่งพันไม้มา1กิ่งนะครับ มันก็เป็นไม้ที่ผมไม่เคยเห็นนะครับพี่น้องทุกท่าน ผมจะบอกว่า ลักษณะของมันเนี่ยผมให้ดูอย่างนี้ก่อน ถือ <coughs> โอกาสถามพี่น้องเลยนะฮะ ว่าเดี๋ยว เคยเห็นกิ่งพันธุ์ดังว่าไหมที่ผมจะนำเสนอต่อไปให้ดูต้นโพก่อนนี่ ต้นโพเนี่ยยอดปลีของเขาเนี่ยจะออกแหลมๆเรียวๆอย่างนี้นะฮะ นี่คือลักษณะของปลียอดของโพ นะครับ อันนี้โพขาวโพขี้นกนี่แหละ นะครับสังเกตตรงนี้ก่อน นะครับปลียอด มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่ง ในกลุ่มของ โพ ไกร นะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่ง ยอดของต้นไกร ให้ดูใกล้ๆนะครับ ต้นไกรเขาก็มีปลีเหมือนกันนะครับแต่ว่าปลีเล็กๆเนี่ยคือผมมี ต้นไกรอยู่ตรงนี้ นะครับ โอเค นี่คือตัดมาให้ดูเลย อันนี้คือยอดไกร เดี๋ยวผมให้ดู เปรียบเทียบกันนะ อันนี้ ไกร แต่ในมือผมเนี่ยอันนี้ นะครับ มันคือต้นอะไร พี่น้องท่านสังเกตดูยอดปลีนะครับมียอดปลีใหญ่เหมือนกับ ไอ้เจ้าต้นโพ แต่ก็ไม่ได้ เหมือนกันกับต้นไกร แล้วลักษณะใบ มัน จะออกขาวๆนวลๆ เป็นลักษณะใบมัน ทีนี้ คือใบมันใกล้เคียงกันกับต้นไกรมากเลยแหละนะผมให้ดูด้านหลัง นะหนึ่งใบแล้วกันนะครับ ประมาณเนี้ย นี่หลังของ ใบไม้ทั้งสองชนิด ด้านหน้า ให้ดูด้านหน้า ยังไง ช่วยกันดูหน่อยพี่น้องคือผมสงสัยมากเลยคือมันต้นอะไร อันนี้คือด้านหน้า นะครับ แต่ว่าใบแก่ๆของเขาที่ผมตัดออกแล้วเนี่ย ลักษณะใบ มันก็คล้ายๆกันกับต้นไก่ นะครับแต่ผม มีจุดสังเกตตรง ปลียอดนี่แหละมันไม่เหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ ตอนผมได้มาแล้วผมลองตัดใบเขาเนี่ย จะบอกว่า ยางมันจะออก สีแดง ไม่รู้ว่ามีป่ะนะครับ น่าจะไม่มียางออกแล้วมั้ง คือตอนที่ตัดทีแรกเนี่ยยาง จะบอกว่าตอนที่ผมตัดใบเขาทีแรกเนี่ยครับยางเขาจะออกเป็นสี แดงเรื่อชมพูนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นแดงเรื่อไหม ตอนนี้เป็นสีขาว เห็นไหมครับ นี่ สีขาวๆ เห็นไหม น่าจะเห็นเนาะ นี่ ก็ยังไม่แน่ชัด บอกเลยครับว่าไม่รู้ว่า ไอ้ต้นเนี้ยนะครับจริงๆแล้วมันคือต้นอะไร นะครับให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ใบ ปลียอดนะครับเป็นแบบนี้ นะครับเมื่อเทียบกับ ต้นไกร นะครับ เนี่ยลักษณะมัน ใบมันคล้ายกันแต่ปลียอดไม่เหมือนกัน นะพี่น้องท่านใด รู้นะครับ บอกผมนิดนึง <laughs> ว่า มันคือไม้ชนิดไหนกันแน่นะครับแต่ที่แน่ๆเลยผม สังเกตเห็นว่ามันเป็นไม้ตาสลับ นี่สังเกตนะฮะเป็นไม้ตาสลับ ใบกิ่งก้านออกมาแบบนี้ แล้วลักษณะไม้พวกนี้ผมมองดูแล้วมันสามารถ บิดดัด โค้งงอได้ใน น่าจะ เหมาะเลยแหละนะครับนวดนวดหน่อยอย่างเงี้ยเนี่ยนวดนวดนวด นะครับนวดเข้าลวด แจ๋วเลยเนี่ยลักษณะแบบนี้ นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือไม้ประเภทนี้มันเป็นไม้มียาง นะครับน่าจะ ขยายพันธุ์ติดนะครับ ผมก็ เอามาชำไว้ นะครับ ชำใส่แก้วกาแฟ ลักษณะ ที่ชำไว้อย่างนี้คือทำเป็น กลีบเปลือกออกบานเป็นกระโปรงนะครับ เดี๋ยวรอดูผลงานว่า เมื่อรากมันออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบไหน ผมชำไว้ 2-3 กิ่ง อันนี้ก็อีกกิ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็อีกกิ่งหนึ่ง นี่ชำไว้ ต้องลองครับ ใช้คำว่าต้องลอง แล้วก็ <laughs> อีกทีหนึ่งครับ พี่น้องท่านไหนรู้นะครับ หรือมีไม้ประเภทนี้อยู่ใน สวนที่พี่น้องทุกท่านทำบอนไซ นะครับ รู้ชื่อไม้บอกผมนิดนึงครับ ผมจะได้เรียกชื่อเขาถูก ถ้า ไม่มีใครรู้เลย เดี๋ยวอนาคตไปหน้าเดี๋ยวผมตั้งชื่อเขาเอง <laughs> ไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไร นะครับอ่ะก็ขออนุญาตจบเรื่อง พูดคุยเล่าสู่กันฟังพร้อมกับคำถาม นะครับ กับพี่น้องทุกท่าน ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าไม้ชนิดนี้มันคือ ไม้ชื่ออะไร ใครรู้บอกผมด้วยนะฮะเอาละผมขอจบเรื่องราวลงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปเมื่อกายภาพของไม้ มันเปลี่ยนแปลง และเมื่อมีเวลาว่างก็จะนำเรื่องราวมาพูดคุยนำเสนอเหมือนเช่นเดิมธนิวกิจ เอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม